รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับพี่น้องชาวนกเขาใหญ่ ท่านที่รักกีฬาการต่อนกเขาใหญ่ การเลี้ยงนกเขาใหญ่ เสียงนกเขาใหญ่ทั้งหลายนะครับ ท่านที่ชื่นชอบในเสียงนกเขาใหญ่ วันนี้นะครับ ผมพาเจ้าบุญนำมาตามล่าเชลยตัวที่ 24 นะครับ วันนี้ก็เป็นตอนบ่ายๆ ของวันเสาร์นะครับ หลังจากฝนตกไปหลายวันนะครับ ผมก็ไม่ได้ออกหมายนะครับ วันนี้ผมมาย้ำหมายเดิมนะครับ หมายที่ผมได้นกสีอิฐนะครับ นกสีอิฐเจ้าทองแดงนะครับ พอผมเห็นแล้วนกตัวนั้นมันกูหางนะครับพี่น้อง กูหางหน้าสามคำนะครับ กูหางหน้า ไม่รู้ว่ามันยังอีกูเลยไปมากกว่านี้เลยไหมนะครับ กูหางมากเลยไหม เพราะว่ามันยังเป็นนกอ่อนนะครับ ยังเป็นนกลูก ลูกวัวย่ามนะครับ ครับ วันนี้ลมแรงมากนะครับพี่น้อง พี่น้องสังเกตต้นพร้าวต้นไหนได้เลย แต่ผมก็ตั้งเจ้าบุญนำไว้ ผมเลยตั้งเจ้าบุญนำไว้ที่ต่ำนะครับพี่น้อง นั่นนะครับ ผมตั้งไว้ที่ต่ำ นั่นนะครับ ที่ปลายนิ้วผมเลย อยู่ที่รั้วกำแพงนะครับ พี่น้องอาจจะมองไม่เห็น แต่ผมไม่สามารถไปตั้งกล้องตรงอื่นได้นะครับ เพราะมันร้อนแดด ตรงนี้ผมก็ตั้งกล้องหลบกับเสาไฟฟ้านะครับพี่น้อง ข้างหลังผมนี่เป็นดน เพราะว่านกเขามันจะลงหากินนะครับพี่น้อง มันจะลงหากินข้างในนี้นะครับ นี่นะครับ มันจะลงหากินในนี้นะครับ นั่นนะครับพี่น้อง ผมตั้งเจ้าบุญนำ พี่น้องเห็นเสาเสาไหมครับ นั่นนะครับ ผมตั้งบนรั้วกำแพงนะครับ น่าจะมาเริ่มกันนะครับพี่น้อง เพราะว่าตั้งบนเสาไฟก็ลมแรงนะครับ วันนี้ลมแรงเกิน เพราะว่าช่วงนี้ก็หน้ามรสุมนะพี่น้องครับ หน้าพายุ หน้าฝน ผมก็เลยตั้งที่รั้วกำแพงนะครับ เพราะวันนี้ ทีนี้ก็เขาไม่ทำงานนะครับ เพราะเป็นวันหยุดนะครับ ผมลองแลนะครับว่าเจ้าบุญนำจะพาเชลยตัว 24 มาฝากได้ไหมนะครับ จะได้นกสีอิฐตรงนี้ไปอีกสักตัวไหมนะครับพี่น้องครับ ครับ ปล่อยเป็นหน้าที่เจ้าบุญนำนะครับ ไม่รู้ว่าร้อนมากไหมนะครับพี่น้อง แต่ว่าลองแลตั้งสักพักนะครับ ถ้าร้อนเกินถ้านานนะครับ ผมก็ต้องยกนะครับ สงสารมันนะครับ ความร้อน ร้อนเกิน เหล็กกันก็ร้อนนะครับ ตรงนี้มีนกสีอิฐเลยนะครับ ผมเห็นนกสีอิฐตรงนี้สองตัวนะครับพี่น้อง เจ้าบุญนำเริ่มกูนะครับ ผมไปก่อนนะครับพี่น้อง
Okay.
ครับพี่น้องครับวันนี้ตบแล้วนะครับพี่น้องครับ ดี ไม่ตวงเลยนะครับพี่น้องตัวนู้นนะครับเป็นตัวที่แดงนะครับตัวนี้ไม่ทราบว่าที่แดงไหมนะครับพี่น้อง นะครับ นี่นะครับผมตั้งไว้ตรงนี้นะครับพี่น้องครับไม่ทราบว่าพี่น้องเห็นไหมเมื่อกี้ตอนนี้ตบ ผมอยู่ไกลนะครับพี่น้องผมต้องตั้งกล้องไกลกันหลามันไม่มีร่มครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องครับ มันนั่งสู้อยู่นั่นนะครับพี่น้อง เดี๋ยวตัวไปลงเหล่ตัวกันนะครับ นี่นะครับพี่น้องครับ มันน่ากินอยู่ในนี้นะครับแล้วก็มานั่งเศร้าไกนี้นะครับ ผมเลยมาตั้งตรงนี้นะครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมเอาไปเหล่ตัวกันนะครับพี่น้อง นะครับพี่น้องครับ
มือข้าว
อันนี้ก็เอาส่วนที่เข้มๆนะครับพี่น้องครับ
นี่เรือน
ไหนดิ มันโตกันนู้น นกตรงนี้ต้นที่ดูนะครับพี่น้อง ออกมาเลยตัวต้นกันนะครับนี่นะครับจะเลยตัวตี24นะครับกล้องจำน้ำนะครับพี่น้องครับ มานั่งสู้อยู่นั่นนะครับมานั่งกั้น เล็กๆมาคู่ดีนะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมเล่ตัวต้นกันนะครับพี่น้องครับ ใต้ก้นนะครับพี่น้องใต้ก้นหมากเลยปีกรุด
อืมเดือนออกมา
ปีกอ่อนปีกอ่อน งอกงามนะครับพี่น้องครับ
อืม
สวยนะครับพี่น้องครับ มีได้เป็นพิเศษมั้งนะครับ ใต้ก้นนะครับพี่น้อง อยู่มันตองแดงเลยนะครับพี่น้องครับ นี่นะครับพี่น้อง เห็นจัดไหม
ชัด
ต้นที่ตองแดงเลยนะครับพี่น้องไม้เดียวกัน ผมไม่จับว่ากูวางไม้นะครับ เรากำลังใต้ก้นนะครับพี่น้องครับ นี่ตุ๊กปะเนียตบนะครับเมื่อกี้
อืม
ตัวผู้นะครับพี่น้องครับ เนี่ยครับพี่น้องเลยนะ ออกซี่อิดเลยนะครับพี่น้องออกซี่ นี่พี่น้องเลย
อืมสีส้มๆ
นะครับ นี่ครับพี่น้องครับ ผมจะเอาไปไว้เลี้ยงก่อนนะครับตัวนี้เพราะมันเป็นไม้เดียวกับเจ้าตองแดงนะครับพี่น้องครับ ตัวก็ไม่ใหญ่ไกลๆเจ้าตองแดงนะครับ นกใต้ก้นหมากเลยนะครับพี่น้องครับ มึกไล่ไกลๆกันเลยครับมึกไล่ไกลๆ แต่ว่าซี่จะจางว่าจะต้องแดงนิดนึงครับนะครับ หามั้ง หามั้งโอ้ยตำตาคู่ครับพี่น้องครับ น่าว่าจะตกเบอร์นะครับพี่น้อง นี่นะครับพี่น้องครับ เฉลยตัวที่24นะครับ นกมันมันกับมวกมันมัน ของที่มันเมียนายนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยว วันนี้ผมจะไปต่อนะครับ จะเลยตัวต่อไปนะครับพี่น้องครับ